หากใครนะครับผมที่สนใจซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 แล้วก็ ID เกม ROV นะผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปซื้อขายกันทางไหนครับผมนะก็วันนี้เนี่ยผมมีช่องทางมานำเสนอครับผมนะในเฟซนี้เลยครับผมนะเฟซของแอดมินฟลินครับผมก็เป็นบริการซื้อขาย ID เกมออนไลน์ผมมีทั้ง FIFA Online 4 ROV ครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปที่แอดมินฟลินได้ผมรับรองว่าบริการดีประทับใจผมเครดิตแน่นฮะและที่สำคัญคือราคาเป็นกันเองครับผมถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับโอเคไปดูคลิปเลยครับผม ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะครับผมนะก็ขอฝากกดติดตามช่อง ARG กันด้วยนะผมนะถ้าใครยังไม่ได้ติดตามครับจิ้มที่ปุ่มนี้เบาๆครับผมจิ้มเข้าไปครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดนะผมจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากช่องของผมนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆนะก็ฝากกันด้วยนะครับผม ไปเรียบร้อย ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผม ARG กันอีกแล้วนะฮะวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม FIFA Online 4 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะมาอยู่กับการรีวิวทีม 19 UCL กันอีกแล้วนะครับนะก็เหมือนเดิมนะผมนะถ้าใครอยากส่งฟูลทีมสโมสรปี 19 UCL บวก5มาให้ผมรีวิวก็ส่งมาได้ผมนะเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ทีมที่ผมยังไม่ได้รีวิวไว้ในช่องคอมเมนต์ละกันนะผมนะถ้าใครอยากส่งเข้ามาก็ส่งมาได้นะครับผมนะโอเคสำหรับฟูลทีมสโมสรปี 19 UCL บวก5ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็จะเป็นทีมนี้เลยผมนะเป็นทีมของนักเตะที่ยืนตรงหน้าของเราตอนนี้เลยผมนั่นก็คือติโมแวนเนอร์ครับผมนะถ้าเป็นติโมแวนเนอร์แบบนี้ก็ต้องเป็นฟูลทีม RB Leipzig ครับผมนะทีมจากลีกเยอรมันผมที่เรียกว่าเป็นม้ามืดของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้เลยครับผมนะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวผมนะมาในมูลค่าทีม 11,000 ล้านครับผมนะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะตามมาตรฐานของฟูลทีมปี 19 UCL ผมนะก็ประมาณนี้กันทุกทีมนะครับนะโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าผมว่าในทีมเนี่ยจะมีนักเตะที่มันเด็ดๆกันตัวไหนบ้างนะครับผมนะแต่ว่าก่อนที่จะไปกันเนี่ยก็เหมือนเดิมผมต้องขอบคุณเจ้าของ ID มากๆนะครับที่ได้ส่ง ID นี้เข้ามาให้ผมแบบรีวิวนะครับผมขอบคุณมากจริงๆนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูในทีมมาเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยฮะ ก็นี่เลยผมสำหรับฟูลทีม RB Leipzig ปี 19 UCL บวก5มูลค่า 11,000 ล้านนะครับนะมาในแผน 5-1-2-2 นะครับผมนะเป็นแผนที่มีวิงแบ็ก2ข้างมีกองหลังเซนเตอร์แบ็ก3ตัวผมแล้วก็มีกองหน้าคู่กันนะครับนะเป็นติโมแวนเนอร์กับยูซุฟโพเซนครับผม2คนนี้บวก5ทั้งคู่ครับผม นะก็สำหรับแวนเนอร์นี่คือเป็นตัวที่เรียกว่าความเร็วนี่แม่งโคตรเยอะผมนั้นถ้าดูตาม stat ตอนนี้นะครับแต่ว่าในเรื่องของการเบียดการชนอะไรแบบนี้มันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะคุณผู้ชมครับผมนะเพราะว่าเขามีส่วนสูงแค่180เซนติเมตรเองนะครับนะทำให้แบบเวลาวิ่งชนอะไรนี่คือค่อนข้างจะโดนชนปลิวง่ายมากครับผมนะแล้วก็ในเรื่องของการแบบการจบสกอร์นี่มีสูงถึง118ครับผมแต่ว่าพอเล่นจริงแล้วนี่คือผมรู้สึกว่ายิงไม่ค่อยจะคมเท่าไหร่ผมอันนี้ผมมันเป็นที่ผมเองแต่ว่าเป็นที่นักเตะผมก็ไม่แน่ใจนะครับนะแต่ว่าส่วนใหญ่มันน่าจะเป็นที่ผมด้วยนะครับผมนะแต่ว่าส่วนใหญ่นี่คือมันยิงไม่ค่อยจะคมจริงๆครับผมนะถ้าเทียบตาม stat ที่มีสูงถึง118นะผมการจบสกอร์นะส่วนในเรื่องของการยืนตำแหน่งก็โอเคผมนะใช้ได้เลยครับตัวนี้ส่วนยูซุฟโพเซนนี่ก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าหม่งบอลดีมากคุณผู้ชมครับผมนะจากที่ผมลองเล่นมาประมาณ 7-8 นัดครับผมหม่งบอลไปเยอะมากครับผมแล้วหม่งเข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับแต่ว่าโดดขึ้นหม่งดีครับผมตัวนี้นะแล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งของเขาผมก็คือเรื่องของความเร็วครับผมที่มีสูงถึง111ครับผมนะถ้าเทียบกับความสูง192เซนนี่คือแม่งโคตรเร็วครับผม
Okay.
นะเป็นนักเตะตัวใหญ่ที่วิ่งเร็วมากครับผมนะเบียดพอได้ด้วยนะผมนะถึงแม้ว่าเขาจะมีรูปร่างผอมนะครับแต่ว่ามันทดแทนมาด้วยในเรื่องของความสูงนะผมนะก็เลยแบบค่อนข้างจะเก่งพอสมควรเลยนะครับผมนะสำหรับยูซุฟโพเซนนะแล้วก็กลางรุก2ตัวผมเป็นซาบิเซอร์แล้วก็เอมิลฟอสเบิร์กครับผม2คนนี้ผมซาบิเซอร์ก็เป็นตัวที่ ผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเก่งครับมันเก่งใช้ได้นะครับตัวนี้นะส่วนฟอสเบิร์กนี่คือผมรู้สึกเฉยๆว่ะผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะตัวแบบ stat เยอะๆนี่คือผมค่อนข้างจะเฉยๆกับมันนะครับผมนะเพราะว่ามันเล่นจริงๆแล้วมันแบบมันเล่นไม่ค่อยสม stat เลยผมนะดูดิ stat แบบโคตรดีผมนะคล่องตัวเลี้ยงบอลก็ควรส่งสั้นดีมากครับแต่ว่าเล่นจริงคือแบบเก่งไม่เท่า stat นะครับผมนะสำหรับฟอสเบิร์กครับผมส่วนไซบิเซอร์นี่ก็โอเคครับผมชอบครับตัวนี้แล้วก็ตำแหน่งกลางรับผมเป็นไลเมอร์นะไลเมอร์ครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เล่นกลางรับก็ได้ผมเล่นแบ็คขวาก็ได้หรือว่าเราจะจับไปเล่นเป็น CM ก็ได้นะแต่ว่าผมแนะนำเลยนะผมให้จับไปเล่นเป็น CM ดีกว่านะเพราะว่าในเรื่องของการเล่นเกมรับนี่คือผมค่อนข้างจะเฉยๆว่ะถึงแม้ว่าแบบค่าพลังในการเล่นเกมรับของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าเล่นจริงแล้วนี่คือแบบวิ่งชนวิ่งแย่งบอลนี่คือไม่ค่อยจะได้ครับผมนะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรครับ ผมก็เลยแบบแนะนำให้เล่นเป็น CM ดีกว่าเล่น CM นี่คือโอเคเลยนะผมสำหรับไลเมอร์นะแล้วก็มีฮาวเซนเบิร์กแล้วก็โคสเตอร์มานครับผมเป็นตำแหน่ง LWB แล้วก็ RWB ครับ2คนนี้นะก็เป็นแบ็กซ้ายที่เรียกว่าตัวใหญ่ทั้งคู่ครับนะตัวใหญ่ทั้งคู่แต่ว่าโคสเตอร์มานนี่คือจะเร็วกว่าฮาเซนเบิร์กเยอะเลยนะครับในเรื่องของความเร็วนะแต่ว่าในเรื่องของเกมรับนี่คือก็พอๆกันครับเกมรับนี่คือพอๆกันเลยครับผมนะสำหรับ2คนนี้นะก็ถือว่าเก่งอยู่ครับผมแล้วก็มีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวผมเป็นมูกิเล่วิลลี่ออบานแล้วก็อุปาเมคาโน่ครับผมนะมูกิเล่นี่ก็เป็นตัวที่ผมจับไปเล่นเป็น CDM บ่อยมากคุณผู้ชมครับเล่นเป็น CDM แทนไลเมอร์นะค่อนข้างจะเล่นได้ดีกว่าไลเมอร์อีกครับผมในเรื่องของการเล่น CDM ครับส่วนการเล่น CB ก็พอได้ผมนะไม่ได้เก่งอะไรมากมายครับแต่ว่าเล่น CDM นี่คือแม่งต้องยกนิ้วโป้งให้เลยครับผมนะแม่งโคตรเก่งครับผมในการเล่น CDM ครับตัวนี้นะ <laughs> แล้วก็วิลลี่ออบานครับผมตัวนี้ต้องบอกคำเดียวเลยครับว่าโคตรช้าครับผมนะตัวใหญ่จริงครับแต่ว่าช้าครับผมนะตัวนี้แต่ว่าในเรื่องของเกมรับนี่คือถ้าได้วิ่งชนนี่คือกองหน้าเขาอยู่แน่นอนครับถ้าเราแบบกะจังหวะเขาชนดีๆนะครับผมนะไม่เข้าพวดนะครับถ้าเข้าพวดนี่คือหลุดแน่นอนนะผมกองหน้าเขาหลุดแน่นอนครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็อุปาเมคาโน่ครับผมตัวนี้ผมค่อนข้างจะชอบนะเพราะว่ามันเป็นนักเตะที่ รูปร่างไม่ได้เตี้ยมากแต่ว่ามีความเร็วอยู่พอสมควรนะผมนะความเร็วอยู่ที่105ครับผมนะแข็งแกร่ง112ครับผมแล้วก็รูปร่างหนาด้วยครับทำให้แบบเวลาวิ่งชนวิ่งอะไรนี่คือค่อนข้างจะทำได้ดีครับผมสำหรับอุปาเมคาโน่นะแล้วก็มีกูรัสซี่ครับผมเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูตัวจริงครับตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเซฟนะเซฟลูกยิงไกลดีครับผมตัวนี้เซฟลูกยิงไกลดีมากครับผมนะผมค่อนข้างจะชอบเลยเหมือนกันครับนะถ้าใครแบบ
Okay.
FP เหลือๆก็ใช้ได้ครับตัวนี้เซฟจริงครับแนะนำครับแล้วก็ในตำแหน่งตัวสำรองก็จะมีแพทริกชิคครับผมตัวนี้ผมก็ใช้แล้วผมนะค่อนข้างจะเรียกว่าตัวสูงใหญ่ผมนะเบียดได้ครับแต่ว่าค่อนข้างช้านะแล้วก็ในเรื่องของการยิงนี่ก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับดูดิค่าการจบสกอร์แค่89แล้วคุณผู้ชมก็ผมทำให้แบบเวลาเล่นยิงนี่คือแบบไม่คมเลยครับตัวนี้นะแต่ว่าถ้าเราจับเขาไปเล่นเป็นตำแหน่ง CF เอาไว้พักบอลนี่คือผมว่าค่อนข้างจะโอเคครับผมตัวนี้นะสำหรับแพทริกชิคครับ แล้วก็มีเอ็นกุนกูครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะใน ในคลิปนี้ครับแต่ว่าพอเอาลงไปเล่นแล้วคือมันมีจังหวะที่ได้ยิงอยู่นะจังหวะยิงไกลครับค่อนข้างจะโอเคเลยผมสำหรับเอ็นกุนกูนะครับผมตัวนี้นะแล้วก็มีแคมป์ครับตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เลยผมข้ามไปแล้วกันครับเดี๋ยวเปิด stat ให้ดูคร่าวๆก่อนดีกว่าเนาะนี่ผม stat ข้างในครับประมาณนี้เลยนะแล้วก็มีไฮดาร่าตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้เลยครับไฮดาร่าครับผมนะ stat ประมาณนี้ครับแล้วก็มีลุกแมนครับผมลุกแมนนี่ก็ผมจับมาเล่นเป็นปีกซ้ายอยู่ประมาณนัด2นัดครับผมก็ค่อนข้างจะเฉยๆนะถ้าเทียบกับ BNG นี่คือ BNG เก่งกว่าเยอะเลยครับผมสำหรับลุกแมนครับผมถ้าใครอยากใช้ก็แนะนำเป็น NG ดีกว่านะครับ แล้วก็มีไทเลอร์อดัมครับตัวนี้ก็เป็นตำแหน่ง CDM ที่เล่นแบ็คขวาได้ด้วยนะแต่ว่าผมแนะนำเป็นตำแหน่ง CDM ครับผมเพราะว่าผมจับเล่น CDM นี่คือแบบวิ่งแซะวิ่งแย่งบอลนี่คือดีมากครับคุณผู้ชมครับผมนะสไตล์คล้ายๆกองเต้เลยครับผมนะก็ถือว่าใช้ได้ครับผมนะแต่ว่าถ้าจะใช้จริงๆผมแนะนำเป็น BNG ดีกว่านะครับแต่ปีนี้ก็โอเคอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าอยากเก่งเลยก็ NG ครับประมาณนั้นแล้วก็มีโคนาเต้ผมตำแหน่งกองหลังสำรองนะตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมนะเล่นจริงก็ถือว่าเก่งอยู่ครับผมนะเพราะว่าความเร็วเขาเยอะครับผมความเร็วเยอะแล้วก็สูง 194ผมนะเรียกว่าวิ่งชนนี่คือสบายอยู่แล้วผมนะวิ่งทันกองหน้าได้บ่อยมากครับผมนะตัวนี้สำหรับโคนาเต้ครับส่วนปี 19 UCL ที่มีในทีมที่เหลือก็จะมีเอ็มโวโก้ครับผมตำแหน่งผู้รักษาประตูนะมีแอมปาดูครับตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้เลยครับผมเฮ้ยได้ใช้อยู่ดิได้ใช้อยู่นิดนึงครับก็ค่อนข้างจะตาม stat เลยครับผมนะไม่ได้เก่งอะไรมากมายครับผมนะ stat แค่นี้จะเอาอะไรมาเก่งเลยครับ แล้วก็มีฟาสต์มานครับผมฟาสต์มานนี่ก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับผมไม่รู้ว่าชื่อเขาอ่านว่าอะไรนะครับผมขอไม่อ่านแล้วกันครับผมไม่ได้ใช้เลยครับตัวนี้นะก็ประมาณนี้ผมสำหรับนักเตะที่เป็นนักเตะปี 19 UCL ของ Full Team RB Leipzig นะครับผมนะบวก5ครับผมทั้งทีมครับมูลค่า 10,000 ล้านครับผมนะก็ stat ตัวหลักนี่ก็ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเถื่อนเลยนะครับผมนะแต่ละตัวครับเดี๋ยวเป็นว่าเราค่อยไปดูกันในไฮไลท์ดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแท็กติกทีมมันก่อนนะผมแท็กติกทีมผมใช้เป็นแท็กติกนี้นะครับผมนะเป็นแท็กติกเดิมที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับผมจะเปิดให้ดูบ่อยๆทำไมวะเนาะโอเคครับใช้ตามนี้นะเป็นรับสวนกลับครับผมเหมือนเดิมครับ แล้วก็แท็กติกนักเตะนะผมแท็กติกนักเตะใช้ตามนี้เลยครับผมนะ ประมาณนี้ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในไฮไลท์กันต่อเลยดีกว่าผมสำหรับฟูลทีม RB Leipzig ทีมนี้ผม B19 CL บวก5นะครับมาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนผมนะถ้าเล่นจริงครับเมื่อเทียบกับ stat ตอนนี้นะผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับแต่ว่าก่อนที่จะไปกันเนี่ยก็เหมือนเดิมผมถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้หรือว่ากด Subscribe ช่อง ARG นะครับก็ขอฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมกันด้วยนะครับนะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในไฮไลท์กันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยฮะ มาครับผมเรามาดูไฮไลท์กันเลยดีกว่านะครับสำหรับฟูลทีม RB Leipzig ปี 19 UCL บวก5ครับผมนะจังหวะนี้ผมตีโมเวนเนอร์มายิงครับผมโอ้โห เริ่มมาก็ยิงติดเซฟซะแล้วผมตีโมเวนเนอร์นะอย่างที่บอกครับผมเป็นตัวที่ค่าจบสกอร์เยอะแต่ว่ายิงไม่ค่อยคมนะครับอันนี้เปิดเข้ามาครับเป็นโพเซนครับผมโหม่งเข้าไปครับผมนะโพเซนครับตัวโหม่งชั้นดีเลยครับตัวนี้นะ เรียกได้ว่าถ้าใครอยากได้กองหน้าสายโหม่งดีๆสักตัวนึงตัวนี้ก็ตอบโจทย์อย่างเหมือนกันนะผมนะไม่แพงด้วยนะครับยูซุปโพเซนครับผมนะโหม่งดีใช้ได้เลยครับผมตัวนี้ แล้วจังหวะต่อมาผมเอมิลฟอสเบิร์กครับหลุดมาทางริมเส้นฝั่งซ้ายยังไงตบเข้ามาตรงกลางครับผมซาบิเซอร์ส่งมาที่แพทริกชิกแพทริกชิกยิงออกไปเฉยเลยนะครับ แพทริกชิกเป็นตัวที่ผมเล่นในคลิปนี้นี่คือยิงไม่เข้าเลยมั้งผมถ้าจำไม่ผิดนะแล้วจังหวะนี้ครับโซโล่มาเองครับแพทริกชิกนี่ผมดูฮะหลบมาได้ครับผมหนึ่งคนแล้วเลี้ยงไปจะยิงนะครับจะยิงละยิงครับผมลูกนี้ลูกนี้ เรียกว่าไม่น่ายิงอย่างนี้ผมน่าจะยิงหักข้อไปเลยนะครับนะแต่ว่านะผมมันเข้าเท้านั้นครับ แล้วเอมิลฟอสเบิร์กส่งมาที่ไทเลอร์อดัมครับแทงมาที่ซาบิเซอร์ครับซาบิเซอร์ยิงมาติดเซฟครับผม ติโมแวนเนอร์ครับเก็บบอลได้ติโมแวนเนอร์ครับส่งมาที่เอมิลฟอสเบิร์กฟอสเบิร์กส่งขึ้นมาที่โคสมันโคสมันเล็งครับยิงเรียบร้อยครับผมโล่งๆครับผมยิงเข้าไปครับแบ็กซ้ายตัวนี้ครับไม่ใช่แบ็กขวาครับผมเติมขึ้นมานะทำได้ดีเลยครับผม เอมิลฟอสเบิร์กครับผมมาอีกแล้วครับฟอสเบิร์กนี่ก็เป็นตัวที่ ไม่เด่นในเรื่องของการยิงนะแต่ว่าจะเห็นเขาในแบบในช็อตต่างๆบ่อยอยู่เหมือนกันครับแล้ววันนี้แวนเนอร์ครับชาร์จเข้าไปผมนะลูกจ่ายของแพทริกชิกครับผมโอ้โหไม่ยิงครับผมจ่ายก็ได้นะตัวนี้ครับแพทริกชิกนะแวนเนอร์นี่ก็เพิ่งยิงเองมั้งครับผมในคลิปนี้นะลูกแรกเลยครับเนี่ยลูกชาร์จครับผมดูฮะเหมือนจะไม่เข้าด้วยนะเหมือนจะติดเซฟแต่ว่าโชคดีครับผมที่มันแบบเข้าไปครับ ไทเลอร์อดัมครับผมมาทางริมเส้นครับกลางรับของเราเลี้ยงขึ้นมาครับเล็งครับเปิดครับผมแวนเนอร์ยิงโอ้โห ตอนแรกผมนึกว่ามันจะไม่ได้ครับ ได้เฉยครับผมยิงเข้าไปได้เฉยครับผมติโมแวนเนอร์นะโอ้โหลูกนี้ เป็นลูกเรียกว่าตีตื้นเลยครับแต่ว่าก็ไม่ทันอยู่ดีครับผมจบเกมไปก่อนครับแพ้ไป 2-1 ครับตีโมแวนเนอร์ครับจังหวะนี้เหมือนจะได้แต่ว่าโดนชนล้มไปครับแล้วโพเซนตามมาแย่งบอลได้ครับผมแล้วเลี้ยงมายิงครับโอ้โห โพเซน จ่อขนาดนี้ยิงไม่เข้าซะนั้นครับผมยังดีที่มูกิเล่ครับยิงเข้าไปครับเกือบไม่ได้ประตูแล้วไงล่ะโพเซนนี่คือเกือบทำพิษแล้วครับเมื่อกี้นะจ่อขนาดนั้นยิงชนคานได้ไงวะ <laughs> ผมยังงงครับ ใหม่แล้วครับมูกิเล่ครับเพื่อนแทงมาให้ครับเลี้ยงขึ้นมาเบียดครับผมเบียดนิดนึงเบียดได้เปิดเข้ามาครับติโมแวนเนอร์โมงครับลูกนี้โอ้โหติดเซฟอีกแล้วติโมแวนเนอร์เป็นตัวที่ยิงทีไรนี่คือดวงไม่ดีตลอดนะไม่ประตูเนี่ยก็ยิงชนเสาชนคานครับ แล้วโพเซนครับผมมาอีกแล้วเห็นแวนเนอร์วิ่งครับผมแวนเนอร์กัดชากมาเลยผมหลุดเป็นหลุดครับตัวนี้หลุดแบบเป็นวาครับเป็นคู่เป็นศอกเป็นกิโลครับแล้วยิงชนเสาอีกแล้วครับผม เฮ้ยผมละปวดหัวกับเกมฟีฟ่าจริงครับผมนะยิงชนเสาชนคานบ่อยมากครับแล้วโพเซนไม่ได้โมงครับมาที่มูกิเล่ครับ เอ็นกุนกูยิงครับติดเซฟอีกแล้วครับผมยังไม่ได้ประตูนะจังหวะนี้ครับผมแต่มุมครั้งที่2ครับเปิดหรือเปล่าเปิดครับเปิดเข้ามาครับโพเซนขึ้นโมงเรียบร้อยครับผมนี่ครับผมนะตัวโมงครับอย่างที่บอกครับผมยูซุฟโพเซนครับผมแนะนำจริงๆครับผมถ้าใครจะเปิดบอลนะครับจะเปิดโมงนะครับผม ไม่ใช่เปิดบอลสิ แล้วเขายิงติดเซฟไม่ใช่ยิงติดบล็อกลูกนี้ครับ สกัดขึ้นมาจะสวนเร็วครับผมติโมแวนเนอร์ครับผมพาบอลครับกระชากด้วยความเร็วครับผมความเร็ว120กว่าดูครับวิ่งแซงอยู่นะแต่ว่ามันมุมไม่ได้ครับ หลอกล่อครับผมยังหลอกล่อหลู่ยึกยักเหมือนจะไม่ได้แล้วจังหวะนี้ส่งมาที่เอ็นกุนกูครับเอ็นกุนกูเล็งแล้วปั่นเลยครับลูกนี้เรียบร้อยครับผมเช็ดเสาเข้าไปอย่างสวยงามครับผมเรียกว่าเป็นกลางลูกที่ยิงไกลได้ดีอีกตัวหนึ่งครับผมสำหรับเอ็นกุนกูนะ แล้วก็จังหวะนี้ผมตีโมเบเนอร์รับบอลมาครับผมมองหาเพื่อนอยู่ยังไงเลี้ยงมาเองครับผมหลุดมาแล้วครับผมตีโมเบเนอร์ยิงครับติดเซฟอีกแล้วเหรอ ยิงไม่เข้าสักทีผมตีโมเบเนอร์นะ มูกิเล่แทงมาที่แพทริกชิกครับผมแพทริกชิกลงอีกแล้วครับแพทริกชิกยังไงส่งมาที่ยูซุฟโพเซนครับโพเซนดึงกลับมาที่ซาบิเซอร์ยิงติดเซฟครับผมโอ้โห ลูกยิงแบบนี้นี่คือไม่ค่อยจะเข้าเลยครับคลิปนี้นะ ซาบิเซอร์ผมหลบมาเปิดครับผมเหมือนเดิมหรือเปล่าเป็นใครโมงโอ้โหชนคานครับแล้วยิงอีกก็ออกหลังไปเลยครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ยโหม่งจังหวะแรกไม่เข้าสังงันครับซาบิเซอร์รับหลบมาอีกนึงเปิดครับ เป็นใครโหม่งวะน่ะฮาวเซนเบิร์กครับผมโหม่งเข้าไปครับผม แล้วโดนทับอยู่ครับลุกไปดีใจไม่ได้ด้วยนะ <laughs> ฮาวเซนเบิร์กครับผมเติมขึ้นมาโหม่งอีกแล้วครับผมยิงบ่อยมากครับแบ็คตัวนี้ วิลลี่โอบานแย่งบอลมาได้ครับมูกิเล่ครับ ส่งมาที่แพทริกชิกแพทริกชิกยังไงแพทริกชิกเลี้ยงอยู่ หลบมาครับแล้วเล็งลูกนี้ปั่นครับโอ้โหคานอีกแล้วครับผม คานนี่ประมาณ 3-4 ลูกแล้วได้มั้งครับเนี่ยโอ้โหโคตรบ่อยครับ มาที่แพทริกชิกครับแพทริกชิกเลี้ยงวิ่งมายิงครับลูกนี้ติดเซฟสังงันครับผมนี่ฮะ มันเป็นตัวที่ยิงไม่คมมากๆเลยนะแพทริกชิกเนี่ย <laughs> โอ้โหโอกาสแบบหนึ่งๆก็ยังยิงไม่เข้าครับยิงติดเซฟสังงันครับผม ซาบิเซอร์เลี้ยงมาซาบิเซอร์หลบมาเองครับผมซาบิเซอร์ยังไงซาบิเซอร์เปิดมาครับยูซุฟโพเซนโม่งนิ่มๆเอาไม่เข้าโอ้โหไม่เข้าซะงั้นครับผมยังดีที่มันชนเสาแล้วมาเข้าทางครับผมนะเกือบไม่ได้เหมือนกันครับลูกนี้นึกว่าจะเข้านิ่มๆแล้วซะอีกนะครับโอ้โห แล้วซาบิเซอร์ครับผมเก็บบอลได้ครับมาที่ติโมแวนเนอร์ครับผม ซาบิเซอร์ยังไงหลบมาได้ครับซาบิเซอร์โอ้โหกระชากมาเองครับแล้วโดนชนล้มเข้าเขตโทษครับผมเรียบร้อยเลยครับลูกนี้สบายเลยครับจุดโทษครับผม บอกเลย ไม่พลาดแน่นอนครับผม นี่ครับผมนะมาครับผม เอมิลฟอสเบิร์กผมจะเป็นคนสังหารจุดโทษลูกนี้ครับแล้วยิงไปซ้ายเอ้าเขาไม่ขยับครับผมก็เรียบร้อยไปดีครับเหมือนเขาจะงงๆนิดนึงครับผมนะมันจะพุ่งไปทางไหนกันแน่วะ <laughs> นะครับผมเอมิลฟอสเบิร์กก็ยิงเข้าไปครับผมประตูแรกในคลิปนี้นะครับของเขา ติโมแวนเนอร์ครับผมยังไงเลี้ยงอยู่ครับส่งมาที่โพเซนครับโพเซนแทงมาที่แวนเนอร์เหมือนเดิมครับแวนเนอร์มาได้ครับหลบมาได้ครับยังไงยิงครับผมลูกนี้ยิงสวนแบบนี้ไม่เคยจะได้ผมนะอย่างนี้ที่ซาบิเซอร์ตามมาโหม่งเข้าไปได้ครับผม แม่แวนเนอร์นี่คือเป็นตัวที่จบสกอร์จังหวะแรกไม่ได้สักทีครับต้องให้เพื่อนมาช่วยเก็บตลอดนะครับผม ยูซุฟโพเซนครับมาที่แวนเนอร์ครับติโมแวนเนอร์เห็นโพเซนครับวิ่งขึ้นมาโพเซนเขาไม่เข้าบอลครับเขาไม่เข้าบอลแล้วเลี้ยงมาเองแม่งเลยครับผมโพเซนยังไงยิงเลยครับเรียบร้อยครับผมน่าหลุดมาขนาดนี้ก็พลาดยากอยู่ครับโพเซนนะไม่เหมือนแวนเนอร์ครับผมแวนเนอร์นี่คือโอกาสเข้านี่ก็น้อยนะลูกแบบนี้ <laughs> นะครับผม แล้วไทเลอร์ดำครับบอลมาที่ติโมแวนเนอร์มาที่โพเซนครับผม โพเซนเลี้ยงมาแทงมาที่แวนเนอร์แวนเนอร์แย่งเหมือนจะได้ครับแต่ไม่ได้ครับแล้วดักได้ลูกนี้แวนเนอร์ครับยิงติดเซฟอีกแล้วยิงอีกครั้งหนึ่งโอ้โหเกือบไม่เข้านะครับผม ติโมแวนเนอร์ครับผมนะกว่าจะยิงได้แต่ลูกนี่ลุ้นชิบหายครับ แล้วจังหวะนี้ผมจังหวะสุดท้ายแล้วมั้งครับผมมาตีโมแวนเนอร์อีกแล้วครับหลบมาครับผมยังไงหลบมาอีกครั้งหนึ่งครับ ส่งมาที่ไทเลอร์อดัม แวนเนอร์ครับเก็บบอลดึงกลับมา ส่งมาที่ยูซุฟโพเซนครับโพเซนโพเซนโพเซนยังไงโพเซนหลบมาครับ มาที่ฟอสเบิร์กครับแวนเนอร์หลบมาได้ครับแวนเนอร์ปั่นครับพวกนี้โอ้โหออกหลังไปซะงั้นครับผมเหมือนจะฉลับด้วยครับยังไม่ได้ประตูจากการยิงแบบจังหวะแรกอีกแล้วครับผมแวนเนอร์นะ แล้ววันนี้เตะมุมครับผมเปิดเข้ามา โพเซนขึ้นมงเรียบร้อยครับผมนี่ฮะเรียกได้ว่าโหม่งตั้งแต่ต้นไฮไลท์จนถึงท้ายไฮไลท์ครับผมสำหรับยูซุฟโพเซนครับผมนะสายโหม่งจริงๆครับผู้ชายคนนี้ก็หมดแล้วผมสำหรับไฮไลท์ของเราในคลิปนี้นะก็ถือว่าเล่นดีใช้ได้ครับผมทีมนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับฟูลทีม RB Leipzig ปี 19 UCL บวก 5 ทั้งทีมผมมูลค่า 11,000 ล้านนะครับก็คุณผู้ชมคิดว่ามันโหดหรือเปล่าผมนะค่าคิดว่าโหดหรือว่าไม่โหดยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ผมนะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับนะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะผมนะกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่อยากส่งเป็นฟูลทีมปี 19 UCL บวก 5 แบบนี้มาให้ผมรีวิวก็สามารถส่งเข้ามาได้ผมทางเพจเลยนะครับผมก็รับเรื่อยๆอยู่นะทีมไหนที่ผมยังไม่รีวิวนี่คือก็ส่งมาได้นะครับผมโอเคเนาะก็เป็นว่าประมาณนี้ก่อนละกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะสำหรับการรีวิวทีมนะครับเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะผมนะคลิปหน้าจะเป็นทีมอะไรเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับนะส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ